ขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศขอบคุณพี่น้องทั่ว ถ้าเราทำไม่ได้ อย่างที่พวกเราพูด อย่างมากก็เจ้า อย่างมากก็เสมอตัวใช่ไหมครับ อย่างมากก็อยู่อย่างเดิม นี่คือมากที่สุดที่ท่านต้องเสีย ถ้าเราทำไม่ได้ประเทศไทยก็เหมือนเดิม ถึงเลือกคำขวัญ ในการรณรงค์การเลือกตั้งรอบนี้ จากก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม นี่คือคำขวัญ ในการรณรงค์การเลือกตั้ง 6 ของพรรคก้าวไกล
ได้เอาพรบที่เราร่างเสร็จแล้ว
ได้ยินอยู่คือเสียงจากพวกเราพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาที่นี่
ขอบคุณนะครับ
สวยนี่ครับมันคือ ถ่ายรูปได้ครับวันนี้ถ่ายรูปได้
จึงพร้อมจึงกล้ามาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกลเพราะรู้ว่าวันนี้พรรคก้าวไกลไปไกลกว่าพรรคอนาคตใหม่มากแล้ว และมีความพร้อมมากกว่าสมัยอนาคตใหม่ 62 เยอะมากก้าวไกล 66 มีประสบการณ์มีความรู้มีคนที่มีคุณภาพมากกว่าอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่า กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม วันนี้ขออนุญาตใช้เวลาเล็กน้อยมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องชาวปากพนังฟังนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกใช้คำขวัญอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เธออยากจะเอาความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนที่ได้ทำงานมากลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองนี่ก็คือผู้สมัครของเราชนิสาชูเมือง พี่รถ
ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องครับพี่น้องที่ยืนในการนี้นะครับคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจนะครับวันนี้เดินทางลงมาเที่ยงนายแมนตะกอนนะครับมาข้อกันในนายแมนตะกอนนะครับขอบคุณที่แมนตะกอนนะครับตะกอนดูด้านมาคุณตะกอนอะไรคุณนะครับตรงนี้ครับคุณแมนตะกอนนะครับธนาธรนะครับธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจมาข้อกันในนายแมน ตัวเป็นเสียงจริงตัวจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องคนนี้ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจวันนี้มานครศรีธรรมราชเพื่อมาขอคะแนนพี่น้องครับพี่น้องครับเสียงกระตามมายินอยู่ในขณะนี้ ถ้าเพียงของเรามันดังไปรบกวนการทำงานของพี่น้องอยู่บ้างก็ต้องขอกราบนะครับ ยกมือให้คุณตั้มเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับให้กำลังใจนะพี่น้องให้กำลังใจให้กำลังใจ ผม ก้าวไปเป็นผู้แทนในสภาผู้แทนราษฎร ก้าวไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช พี่น้องครับ14 พฤษภา
สิ่งที่ยากแต่สำคัญต่ออนาคตลูกหลานของเรา กาพรรคก้าวไกลกาแมนปกรณ์ก็ไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ14 พฤษภาคมนี้ไปเลือกตั้งไหนจะต้องผ่อนบ้าน ไหนจะต้องผ่อนรถ การไหนจะต้องส่งเสียคุณพ่อคุณแม่ การจะมีลูกเลี้ยงลูกสร้างครอบครัวที่อบอุ่นสักคนได้อยู่ด้วยกันได้เลี้ยงเขาให้เติบโตได้ล่ะ งบประมาณเหลืออีกเท่าไหร่ และที่สำคัญต้องปฏิรูประบบภาษี เอาเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเอาเรื่องยาวให้สั้นๆจะได้ไม่เสียเวลาเยอะต้องเก็บภาษีคนรวยและเก็บภาษีบริษัทขนาดใหญ่มากกว่านี้ต้องให้พวกเขาจ่าย ภาษีให้เป็นธรรมมากขึ้น เอาโครงการต่างๆที่ไม่จำเป็นตัดออก ยกเลิกการทุจริตคอร์รัปชัน เก็บภาษีจากบริษัทขนาดใหญ่ให้เป็นธรรมให้พวกเขาจ่ายมากขึ้นเอาพวกนี้มา สร้างรัฐสวัสดิการมันถึงจะเป็นไปได้พี่น้องครับเป็นไงครับหนุ่มเมืองคอนคนนี้เห็นหรือยังไม่มีลอกอแน่นอน คนนี้ไม่มีลอกอ ลอก ใครอยู่เขตติดกันขอแนะนำอีกนิดนึงใครอยู่เขตติดกันใครอยู่เขตเลือกตั้งที่2ขอแนะนำด้านซ้ายมือของผมคนนี้คุณพสุธนจากพรรคก้าวไกลเขตเลือกตั้งที่2
เบอร์3ทางเมืองคอนตอนนี้พี่น้องครับฝากข้าวบอกกล่าว ก่อนเลือกตั้งไม่มีใครเห็นพรรคก้าวไกลที่เขตหนึ่งนี้อยู่ในสายตา แต่วันนี้โพลที่ได้มีการรายงานอยู่ไล่โพลบอกว่าแมนปกรณ์เบอร์3นี้จอติดอยู่ติดๆแหละครับ ห่างไม่เกิน 5% ครับพี่น้องครับ ไม่ใครอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเมืองคอนตบมือให้ดังเลยครับ ไม่ใครอยากเห็นแมนปกรณ์เข้าสภาทิมพิธาเป็นนายกตบมือดังเลยครับ
จากพรรคก้าวไกลเบอร์ 3ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เอกธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจนะครับวันนี้ ผมขอเสียงตบมือพี่น้องอีกทีครับต้อนรับอุดเอกธนาธรครับ วันนี้เราประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าจะพาลุงเอกมาหาพี่น้องชาวนครที่ตลาดโคกขวางนะครับ มาพบปะมาแนะนำผมในฐานะผู้สมัคร ส.ส. เขต 1 นครศรีธรรมราช พรรคก้าวไกล หมายเลข 3
พอไหวนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ มาต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นนะครับ ผมธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ขออนุญาตทุกท่านจริงๆ ให้ความสนับสนุนกับด้านขวามือของผม ปกรณ์ อารีกุลนะครับ หรือคุณแมน วันนี้มาที่นี่มาขอความสนับสนุนให้กับคุณแมน ก็ต้องแนะนำประวัติเขาหน่อยครับ
บุรุษผู้ที่ร้องเพลงเพราะที่สุดในประเทศไทย เหยียบแผ่นดินเมืองคอนอีกครั้ง มาวันนี้เพื่อมาขอโอกาสจากพี่น้อง ขอคะแนนให้แมนปกรณ์ ผู้สมัครเบอร์ 3 ของพรรคก้าวไกล ไปทำหน้าที่แทนในสภาผู้แทนราษฎร พี่น้องปรบมือต้อนรับ ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจครับผม
ขอเชิญ
พบกับหัวหน้าธนร หรือธนาธร
โอเค
ครับ
ถ่ายรูป
เช้าปกติไม่ตื่นเช้าใช่ไหม
ฝากยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ขอให้โชคดี โชคดีจ้า
แนะนำคนนี้นะ
ถ่ายรูปด้วยนะครับ รบกวนด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ได้หรือยังครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ครับ มา
เลยครับ เดี๋ยวเท้า เดี๋ยวลูก